วันที่สามเดือนห้าปีสองพันหนึ่ง วันที่ยี่สิบสามเดือนห้า ปีสองพันหนึ่ง วันที่ห้าเดือนหก ปีสองพันหนึ่ง สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆ Mega Bonsai วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งต้นมะสังซูโม่ นะแบบรากธรรมชาตินะครับต้นนี้จะทำเป็นเป็นภาคที่หนึ่งหลังจากที่เราได้เขียงกันมาแล้วนะครับเขียงกันมาแล้วแล้วก็ปล่อยระยะเวลามาเป็น เอ่อสักสามสี่อาทิตย์สามอาทิตย์ได้โดยประมาณนะครับโดยประมาณนะครับก็เขียงมาแล้วโดยสักพักหนึ่งนะครับ ก็ประมาณสักสองอาทิตย์น่าจะได้นะครับวันนี้เรามา เลือกกิ่งกันนะครับเลือกกิ่งกันว่าเราจะได้เอาอันไหนเป็นแขนงอันไหนเป็นกิ่งหนึ่งเอ่อกิ่งหนึ่งได้แล้วนะครับอันนี้อันไหนเป็นกิ่งสอง และอันไหนที่เราจะเลี้ยงต้นเพื่อที่จะทำเป็นกิ่งสามหรือกิ่งหลัง นะครับต่อไปในอนาคตมาวันนี้มา คัดกิ่งเลือกกิ่งกันดีกว่านะครับกับมะสังซูโม่ภาคหนึ่ง อ่านะครับก็จะเห็นจะเห็นว่ากิ่งหนึ่งนะครับมีอันเนี้ยนะครับที่อยู่ทางด้านหลังนะครับด้านเอ่อด้านใต้นะครับออกมาค่อนค่อนข้างที่อยู่ทางด้านใต้กิ่งนะครับใต้กิ่งอันเนี้ย ตรงเนี้ยเราจะทำเป็นกิ่งหลัก นะครับกิ่งหลัก ในอนาคตเราก็เลือกเอาไว้กิ่งหนึ่งพวกนี้จะเป็นกิ่งที่อ่อนแอเพราะว่า มันโดนกิ่งใหญ่มันบัง <coughs> นะแต่จังหวะเนี้ยคือเราเอาจังหวะตรงเนี้ยถ้าเกิดเอาจังหวะตรงนี้หรือตรงเนี้ย มันมันสูงไปแล้วก็มันห่างไป แต่ว่ากิ่งที่อ่อนแอพวกนี้ถ้าเกิดเราตัดกิ่งพวกนี้ออกไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็เดี๋ยวกิ่งที่อ่อนแอเนี่ยก็จะแข็งแรงขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้นเรามาเลือก ตำแหน่ง กิ่งที่ หนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกิ่งหลักในอนาคต นะอันนี้กิ่งที่สองจะมันขึ้นมาซ้อนกันเนี่ยเราก็ตัดออก นะครับเลือกเอากิ่งนี้เดี๋ยวก็ดัดดัดห้อยลงมาประมาณนี้ อันนี้ก็ตัดทิ้งได้เลย <coughs> อันนี้เราก็ตัดตัดทิ้งได้เลยแบบนี้ ส่วนกิ่งแขนงนะฮะอันนี้เป็นกิ่งหลักนะครับเพื่อนๆ กิ่งแขนงเราก็เอากิ่งนี้เนี่ยจะพอดีเลยกิ่งนี้พอดีเลยอันไหนที่ไม่ใช้ก็ตัดออกเลย นี่เราก็จะได้กิ่งหลักอันนี้ และอันนี้เป็นกิ่งแขนงแขนงแรกจะต้องอยู่ทางด้านหลัง แล้วเราเสร็จแล้วเราก็มาเก็บเขียงเก็บเขียงอีกทีหนึ่งอ่าเราคัด เราคัดกิ่งหนึ่งเรียบร้อยนะครับว่าดูทางด้านต้นกันบ้าง อันนี้ทางด้านหลังไม้มาดูทางด้านหน้าไม้กันบ้าง เพื่อนๆครับคือข้างหน้าไม้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่า ต้นที่เราเขียงไปเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยจะเห็นมีกิ่งออกมาให้เราแบบดูแบบเยอะแยะมากมายเลย เพราะฉะนั้นกิ่งที่เราอยากได้มันก็มีอยู่แค่สองกิ่งแค่นั้นเองครับเพื่อนๆ กิ่งหนึ่งนะครับซ้าย นะครับกิ่งสองก็อยู่ทางขวา นะครับก็ต้องอยู่ฝั่งตรงข้ามกันก็อยู่ประมาณเนี้ยออกมาเป็นพั่วเลยไม่เห็นไหมครับ สามกิ่งให้เราเลือกส่วนทางด้านหน้าเนี่ยตรงนี้เราไม่เอาอยู่แล้วนะครับอันนี้ อันนี้เราก็ไม่เอาอยู่แล้ว นะเพราะว่ามันอยู่ ตำแหน่งเดียวกัน กับกิ่งหนึ่ง นะอันไหนเราไม่ไม่ใช้เนี่ยตัดออกได้เลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปเสียดายมัน นี่มดพอเงาล่มเริ่มมามดเริ่มขึ้นเห็นไหมครับ <coughs> อันนี้กิ่งสอง อันอันนี้ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอา ก็คัดออก เดี๋ยวทางด้านฝั่งตรงข้ามกับกิ่งสองเนี่ยอันเนี้ย เดี๋ยวเราจะทำเป็นต้น อันนี้เราก็ไม่เอา นี่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับอันนี้กิ่งแข็งแรงอันนี้ก็ต่ำไป ต่ำไปไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอา มีข้างหน้าไม่เอา เพื่อนๆมาอยู่มาดูข้างหลังนะครับ ค่อยๆขยับมาดูข้างหลังทางด้านนี้ เพี้ยเริ่มขึ้นแล้วมดมดมาเพี้ยก็เริ่มขึ้น นะเดี๋ยวต้องเอายาลด ข้างหลังทางด้านหลังเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามีกิ่งเนี้ย นะครับขึ้นมาอีกกิ่งหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ย กิ่งเนี้ย เราก็ไม่เอาไม่เอาก็ได้เพราะผมอยากได้ข้างๆฝั่งตรงข้ามมากกว่าอ๋อตัดออกข้างบนนี้เราก็ไม่เอาอยู่แล้ว ตัดออก งั้นเดี๋ยวเราก็จะเก็บเขียง แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมา เข้าลวดกัน แล้วก็การตัดใบก็ เพื่อผลประโยชน์อย่างเดียวนะครับช่วงนี้ก็เวลาเรา เข้าลวด เราก็จะได้เข้าลวดง่ายๆนะครับแต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องตัดให้มันชิดต้นชิดแผล นะให้มันเห็นเห็นเหลือไว้บ้างว่า ว่าในตำแหน่งใบอะไรเงี้ยเวลาเราเข้าลวด เราก็จะได้ ลวดเราก็จะได้ไม่อม เอ่อไม่โดนตาไม้นะครับลวดมันจะได้ไม่อมตาไม้เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆได้เคย เข้าลวดแล้วแล้วเคยเอาลวดมาทับตาไม้ แล้วไม้เนี่ยนะครับมันเบ่งตัวขึ้นมาเนี่ยแล้วเวลาเราแกะลวดเนี่ย นะเราจะแกะลวดตอนไหนก็คือกิ่งพวกนี้มันเบ่งตัวเบ่งลวดออกมามันก็จะอมจะปลิ้นเลย แล้วเราก็แกะลวดออก เพื่อที่จะทำทรงในทรงต่อๆไปอ่ะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดลวดเนี่ยมันมาโดนตาไม้เนี่ย ตาไม้มันก็จะเสียหายแล้วกิ่งนั้นๆน่ะนะตำแหน่งนั้นๆน่ะมันก็มีโอกาสที่จะไม่งอกออกมาให้เราได้ ในอนาคตอันนี้ก็คือเหตุผลว่า ทำไม ไม่อยากให้เพื่อนๆเข้าลวดให้มันโดนตาไม้ <coughs> อ่ะทีนี้มันก็ปัญหาอ่าก็จะเหลือให้เพื่อนๆดู นะครับสองกิ่ง สองกิ่งเนี้ยที่เราจะเลี้ยงต้น นะครับเลี้ยงต้นขึ้นมาในจังหวะแถวๆนี้ แล้วก็เตรียมทำกิ่งสาม เพื่อนก็ต้องดูอ่ะเพื่อนๆมาดูข้างหน้าไม้ทางด้านนี้ เห็นไหมครับมันจะมีอยู่ สองกิ่งนะครับมีสองกิ่งเอาอันไหนก็ได้นะครับจริงๆเอาอันไหนก็ได้เลยเนี่ยแล้วเสร็จแล้วเราค่อยมาเข้าลวดกันเอาอันนี้ก็ได้เอาอันนี้ก็ได้ นะครับขึ้นอยู่กับความชอบเลย นะครับ นะครับเอากิ่งไหนก็ได้นะครับเพราะว่าตำแหน่งมันอยู่ใกล้เคียงกัน ช่วงนี้เราก็เก็บ แผลออก นะครับหลังจากนั้นเราได้จังหวะเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็มาเก็บเขียง เก็บเขียงก็คือปาดให้เสมอเลย นะครับหรือเราจะเรียกกันว่า นะครับทำให้ ไม้เนี่ยมันมีที่นั่ง นะครับเก็บเขียงให้ ให้รอยเขียงเนี่ยเสมอกันกับกิ่งอ่ะแล้วก็ ทาครีมเร่งเปลือกก็ดี นะแผลก็จะหายง่าย นะแบบเนี้ยนะให้ชิดแบบเนี้ยเขาเรียกว่า ไม้มีที่นั่งนะครับไม้มีที่นั่งนะครับกิ่งพวกนี้ก็จะโตไวขึ้น นะครับตรงนี้ก็เหมือนกัน ก็ต้องเก็บเขียงให้มันเสมอไปเลย เดี๋ยวเพื่อนๆดูในจังหวะตรงนี้ ในจังหวะนี้นะครับก็ ตัด เก็บเขียงให้ ให้ชิดเลย นะครับให้ชิดเลย นะเนี่ยคือการเก็บเขียงเห็นไหมครับเสมอแล้ว เสมอแล้วจะทายาหรือไม่ทา มันก็ได้ครับ ถามว่าไม่ทายาได้ไหมมันก็ได้ นะบางต้นผมก็ไม่ทาก็มี เนี่ยถ้าทายาแล้วมันดีกว่ามันก็ดีกว่าแผลมันก็หายง่ายแผลมันก็หายได้ได้เร็วกว่า เนี่ยเก็บเขียงกิ่งสองนะเรามาเก็บเขียงกิ่งกิ่งหนึ่งกัน อันนี้คือช่วงต้นเนาะนะครับช่วงช่วงต้นเดี๋ยวดัดกลับมา นี่มาเก็บเขียงกิ่งหนึ่งกันก็มีอยู่แค่นี้เอง นะง่ายๆสบายๆเลย ครีมนกแก้วกัดเข้าไป มะสังเป็น ไม้เนื้ออ่อนอยู่แล้ว ไม่ยากที่จะต้อง ต้องตัดต้องดัด ต้องกัดต้องแต่งไม่ยากนะครับทำ ทำงานง่ายมะสัง กิ่งก็อ่อน ไม่ ไม่หักไม่แตกง่ายเลย ปากนกแก้วมันเข้าได้ ไม่ลึกเราก็ใช้ท้องเรือช่วย นะการใช้ครีมถ้าเครื่องมือครบ เครื่องมือครบๆก็ จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น นะครับซอกแบบนี้ก็ ยังพอใช้ตัวกลางได้นะขนาดแปดนิ้ว นะเดี๋ยวอันนี้ก็ถ้าทำเป็นกิ่งหลักดัดห้อยลงมา ก็หลังจากที่เราได้ทำการ เก็บเขียงเรียบร้อยเก็บปุ้งเก็บแผลให้เรียบร้อย นะเดี๋ยวเราก็จะได้มาเข้าลวดกัน นะครับก็เป็นการ ขึ้นโครงเลยเริ่มโครงสร้างกันละ นะครับวันนี้ เห็นไหมครับดัดข้อมตา เห็นไหมครับดัดข้อมตา ช่วงปลายๆช่วงนี้ทับจะทับก็ทับได้นะครับเราเราไม่ใช้แล้ว อนาคตเดี๋ยวเราก็ต้องเขียงมัน แล้วก็ดัดให้มันให้มันได้องศา นะครับชี้สี่ห้าไว้ตรงปลายจับงอขึ้น เพื่อเป็นการเร่งการเจริญเติบโตของไม้ <coughs> แบบนี้ อ่าอันนี้เรามาเข้าทางด้าน กิ่งที่เราจะเลี้ยงต้น ครีมอันนี้ก็ ไม่กี่บาทนะครับเพื่อนๆครีมมีขายแถวบ้านเรา ครีมตัดสายไฟ นะสำหรับครีมตัด ครีมตัดลวดนี่ก็ไม่จำเป็นไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง ใช้ของที่มีราคาแพงจนเกินไป อันเราไม่ไม่ ไม่น่าจะถึงร้อยนะ ครีมตัดสายไฟแบบเนี้ยนะครับอันน้อยๆแบบเนี้ย นะไม่ไม่น่าจะถึงร้อยบาท อันนี้ที่บ้านมีหลายอันก็เลยไม่รู้มันอันเท่าไหร่ นะครับก็เอาไว้ใช้ตัดลวดโดยเฉพาะเลย นะครับช่วงล็อกลวดก็พยายาม จับลวดตรงนี้ให้แน่นๆเข้าลวด แล้วก็ดัดกลับไป นะครับต้นนี้จะทำเป็นแบบ ซูโม่ เอี้ยวเล็กน้อยเอี้ยวเอี้ยวนะครับเอี้ยวเอี้ยว ซูโม่เอี้ยวเอี้ยว นะครับดัดกลับไปแล้วก็ เอี้ยวไปทางด้านหลัง เล็กน้อย นะเพื่อจะเป็นการทิ้งทวนเพื่อจะทำกิ่งหลัง ส่วนลำต้นก็ ดัดชูขึ้นไปเลย เพราะว่าอนาคตเนี่ย เราก็จะเขียงกันประมาณขนาดเนี้ย นะเพื่อที่จะทำกิ่งสามอยู่แถวๆเนี้ย นะครับกิ่งหน้าอยู่แถวๆนี้ นะครับจบแล้วก็อยู่ประมาณขนาดเนี้ยนะครับไม่ได้จบสูงอะไรเพราะว่าเราจะทำแบบซูโม่เตี้ยๆนะครับล่ำๆนะครับรากก็ เป็นรากแบบธรรมชาตินะครับเพื่อนๆแล้วมาดูอีกสองกิ่ง นะมาเข้าด้วยอีกสองกิ่งกัน สองกิ่งนี่ก็ใช้ลวดเส้นเดียวเลยก็ได้นะครับ เดินเส้นเดียวเลยก็ได้ แล้วเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีตรงนี้อีกหน่อยนึง แล้วก็เก็บให้มันทีเดียวไปเลยเรียบร้อยไปเลย อันนี้ แขนงแขนงแรกนะครับอยู่ทางด้านหลังเสมอ กิ่งหลักห้อยมาทางด้านล่าง เพื่อที่จะเตรียมทำ แขนงหน้า <coughs> ดัดมันห้อยลงมา ประมาณนี้แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา เวลามันอมเรามาค่อยจัดองศาใหม่ก็ได้นะครับแต่ช่วงนี้ ทำโครงไว้ก่อนนะครับเตรียมพร้อมไว้ก่อนเขาเรียกว่าเตรียมพร้อมไว้ก่อน นะครับช่วงแขนง อย่าชูมากนะครับทำซูโม่เนี่ย ชูมากก็ไม่ดีถึงสี่สิบห้ามากก็ไม่ดีเดี๋ยวแขนงมันจะชนกัน เพราะกิ่งแต่ละกิ่งมันจะชิดกันแต่ว่าอย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ปลายจับกระดกขึ้นแบบนี้ ไม้มันจะได้โตไว แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเอายามาทาเก็บ เก็บแผงอีกทีหนึ่งเอออันนี้ได้แล้วอันนี้เดี๋ยวเราค่อย กิ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาดัดกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวรอให้มัน ใหญ่อีกขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง นะครับก็วันนี้นะครับได้ทำการเริ่มนะครับขึ้นทรง นะครับเจ้ามะสัง เตี้ยๆอันๆนะครับทรงซูโม่ ภาคหนึ่งให้กับเพื่อนๆดูแล้วที่สำคัญเป็นรากธรรมชาติ นะครับไม่ได้เป็นรากที่เกิดจากการสร้างขึ้นมาโดยน้ำมือมนุษย์นะครับเป็นรากธรรมชาติเลยนะครับก็คือจากเมล็ดเลยเพาะเมล็ดขึ้นมาแล้วก็เป็นเป็นรากแบบนี้เลย แล้วก็จะทำทรงซูโม่ให้กับเพื่อนๆดูมะสังต้นนี้เป็นภาคหนึ่งกันแล้วกันเนาะนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะ อัปเดตให้กับเพื่อนๆดูเรื่อยๆคิดว่าต้นนี้ก็คงไม่นานหรอกนะพอได้ มันจะช่วงนานช่วงเลี้ยงกิ่งเนี้ย นะครับกว่าจะทำเป็นภาคหนึ่งเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงกิ่งเนี้ยยาวนานมาก นะครับก็ประมาณน่าจะประมาณ ใกล้ๆสองปีนะเฉพาะเต้าเต้าตรงเนี้ยประมาณใกล้ๆสองปี นะครับก็ช่วงนั้นก็ยังไม่ได้ทำเป็นภาคหนึ่งพอพอเราไอ้ตรงที่นานที่สุดก็คือการเลี้ยงช่วงเนี้ยน่าจะเป็นช่วงที่นานที่สุดเลย แต่ช่วงนี้จะไม่นานแล้ว นะจะไม่นานแล้วเพราะว่า ลำกิ่งที่เราจะเลี้ยงมันไม่ใหญ่นะมัน มันมันเล็กแล้ว ก็ยังไงก็เพื่อนๆก็อย่าลืม ติดตาม ภาคสองกันแล้วกันเนาะ นะครับแล้วค่อยเจอกันใหม่ในภาคสองอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยกันแล้วกันนะเพื่อนๆก็จะได้เวลาผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเพื่อนๆก็จะได้เห็นได้ทันทีเดี๋ยวเจอกันใหม่ภาคสองนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สังซูโม่เอายังไม่ได้ใส่แมส